เป็นเจ้าของใครนะครับเราจะได้บอกเขาบอกให้เอาออกไปทีหนึ่งนะครับเพราะว่าที่นี่มันมันไม่มีหญ้าหรอกอยู่ใน เอ่อในสวนยางมันไม่มีหญ้าหน้านี้มันไม่มีอยู่แล้วถูกไหม มันก็หาและเล็มกินไปทั่วไปกินใบไม้กินใบไผ่ใบอะไรยุลุยไปหมดแล้วมันก็ออกไม่ได้ด้วยมันมีรั้วไงรั้วลวดหนาม เออ มันก็วนโอ้โหเสียงดังกุ้งรังกุ้งรังไปหมดอ่ะ อ่ะก็ว่ากันไปนะทีนะเมื่อคืนมันออกไปประมาณ ออกไปประมาณ หกโมงกว่า หกโมงกว่ามันก็ตอนแรกคิดว่ามันมันยังอยู่นะ ก็กะว่าจะไปเจออ่าดูซิว่า อ่าเจ้าของคือใครจะไปพูดกับเขาสักหน่อยหนึ่งแต่ไม่เจอเจ้าของเขาเนี่ย เขาก็เลยไม่เจอเจ้าของเขาก็ไม่รู้วัวมันก็ออกไปเลยไปยาวเลยนะครับ ไม่เคยเห็นสักทีนะ ส่วนมาก วัวที่อื่นเนี่ยก็จะมีเจ้าของคอยเฝ้าอยู่ เออเพราะวัวมันเยอะใช่ไหม ในนี้มันไม่เหมาะสำหรับเลี้ยงเราเพราะว่าอะไร มันมีข้าวของเยอะไง มีทั้งรถมีทั้งอะไรจอดกันอิเล็กเคขะอยู่ตรงหน้านะก็จอดกันเยอะมากอ่ะไอ้ตรง หน้าบ้านอ่ะ อืม หมาก็เห่าข้างนอกหมาก็เห่าครับ คุณทวินนะครับสวัสดีครับผมก็ทักทายกันนะครับ เอฟ ซี นี่แหละเนาะ อืมบรรยากาศวันนี้ เย็นๆนะครับเมื่อคืนประมาณสิบเอ็ดองศานะ เอฟ ซี ก็ไม่เย็นมากนะสิบเอ็ดองศาเนี่ยนะ <laughs> เออสิบเอ็ดองศานี่ถือว่าไม่ธรรมดาเหมือนกันนะสุดๆเหมือนกันนะเอ็ดว่า เออ เออ ก็ว่ากันไปแหละ เอฟ ซี อ่ะก็เข้าสู่บรรยากาศนะครับเรื่องราว อ่ะที่สี่กอเนาะก็ว่ากันไปแหละ ก็เอาเรื่อง คดีนะครับพูดง่ายๆนะมันพัวพันไปหมดเลยตอนนี้ เอฟ ซี นะคดีเนี่ยนะครับพัวพัน ไม่ได้ห่างไกลกันมากนะตอนนี้นะ พูดง่ายๆว่า คดี อย่าง คดีทนายดังเนี่ยนะครับ เอฟ ซี เอ่อเราก็ยกตัวอย่างขึ้นมาก่อนนะคดีทนายดัง ก็มาพัวพันกับลูกพี่เขา บิ๊กนะครับบิ๊ก นะเอ่อ บิ๊กบิ๊กรองนะครับอันนี้ก็น่าจะไม่รอดนะ เอฟ ซี แอดบอกเลยเลยว่ายาก เพราะได้ข่าวว่า ศาลนะครับ ศาลท่าน ตัดสินไปแล้วว่าให้พ้นจาก เป็นเจ้าหน้าที่แล้ว ให้ปลดออกไปก่อน ฮะ <laughs> เออ เอฟ ซี เดี๋ยวเขาจะมีการไต่สวนอะไรต่ออะไรคราวนี้ไม่มีไม่มีอำนาจแล้ว เอฟ ซี นะเอออันนี้ก็ว่าไปแหละ เออถามว่ามันมีมูลถ้าไม่มีมูลน่ะ เอฟ ซี เขาจะมาทำได้ขนาดนั้นได้ไงถูกไหมถ้าคนเราบริสุทธิ์ขาวๆเนี่ยไม่มีใครก็จะเอา อ่ายัดเยียดมาได้หรอกแอดแอดเชื่อนะ เอาจริงๆ ไม่มีใครจะมายัดเยียดได้เลยล่ะไม่มีใครจะมากลั่นแกล้งได้ทั้งนั้นน่ะ เออใครจะมาใส่ความใส่ร้ายเนี่ยมันไม่มีทางทำเป็นไปได้หรอกถ้าเรามันไม่มีมูลนะ แอดเชื่อนะครับ มันต้องมีมูลมันต้องมีสาเหตุมีเหตุและผลของมันถูกไหมล่ะ เออมีหลักธงหลักฐานถ้าไม่มีคนเราจะไปหาหลักฐานแล้วมาใส่ความกันเนี่ยโอ้โหมันเสี่ยงมากนะไอ้บอกแล้วมันก็ไม่เข้าด้วย ถูกไหม ถ้าคุณไม่ไม่ได้ข้องเกี่ยวกับเรื่อง อ่า เรื่องผิดกฎหมายอะยังไงมันก็ไม่เข้าแอดเชื่อได้นะ มันไม่ข้องเกี่ยวแล้วอยู่ๆเขาจะมาใส่ร้ายใส่ความเนี่ย ซึ่งมันเป็นไปได้ยากมากถ้าคุณขาวจริงๆเนี่ยรับรองคุณ เดินแบบสง่าผ่าเผยเลยนะ แต่อันนี้มันต้องมีมูลมีสาเหตุเพราะว่าเขาคอยตามกันไปไง อ่า โอ้เยอะแยะเรื่องนี้รายละเอียดอ่อนนะบอกตรงนะมันเป็นเรื่องถึงมันเป็นบอกถึงเรื่อง อ่าตำแหน่งหน้าที่เลยล่ะ นะครับตำแหน่งหน้าที่เลยแอดเชื่อนะครับว่า ความผิดมันสำเร็จ อ่ายังไงก็ต้องไปแก้ต่างเอาแต่ก็แก้ยากแอดดูแล้วนะ อ่าตามอ่า ลูกน้องอ่ะ บางคนเขาก็บอกว่าไม่รู้ว่าใครสั่งให้ เอ่อไม่ต้องไปพบเจ้าหน้าที่นะ <laughs> เอ่อมีอะไรนะ มีที่ปรึกษานะครับมี consult ที่ดีมีที่ปรึกษาที่ดีอ่า ก็ดูเอาแล้วกันนะครับเอ่อ สุดท้ายก็โดนเหมือนกัน ใช่ไหม คือมันแตกต่างกันนะอย่างเอายกตัวอย่าง เอฟ ซี นะอย่างคดีของลุงเนี่ย เอฟ ซี นะเรายกตัวอย่างขึ้นมา อ่าอยู่ๆก็จะมีคนมาให้แบบว่าเฮ้ยรับสารภาพไปซะเอ่อติดน้อยนะ เออติดน้อย ก็คือถ้า ถ้าทำเนี่ยก็คือถ้ารับสารภาพเนี่ยก็ก็ติดไม่เท่าไหร่ถูกไหม เออถ้าไม่รับเนี่ยอาจจะติดหนักนู่นนี่นั่นถามหน่อยนะครับ เอฟ ซี ถ้าเขาไม่ได้ทำเนี่ยเขาจะไปรับสารภาพทำไม มันก็ต่างกันกับไอ้ต่างกันกับทนายดังไง เอฟ ซี เอออันนั้นนะมันชัดเจนนะครับบอกตรงว่า อ่าข้างในเนี่ยมีคนเขาบอกหลายคนบอกเอ้ยคุณก็รับสารภาพไปซะมันจะได้ เออหนักจะได้เป็นเบาเออแล้วก็ความเสียหายคุณก็คืนเงินเข้าไปซะมันก็น่าจะโอเคเออผ่อนหนักเป็นเบาไปใช่ไหม เออ ถูกไหมล่ะ แล้วจะมาเปรียบเทียบกันกับลุงนะมันเปรียบเทียบกันไม่ได้ เออก็เขาไม่ได้ทำเขาจะไปยอมรับได้ยังไงแต่อันนี้มันเห็นชัดเจนว่าทำ ถูกไหม คือ หลักฐานมันชัดน่ะว่าทำ ขบวนการ ตรวจสอบแล้วก็ อ่าแล้วก็มีทั้งพยานหลักฐานนะครับแล้วก็พวกตัวเองก็ ก็รับสารภาพไปแล้ว เป็นกำลังใจให้นะครับ สวัสดีครับผมคุณไพรนะครับ เออ หนาวไหม หนาวมากนะตรงนี้บอกตรงว่าหนาวเย็นเลยแหละเย็นจะเยือก เออ เนี่ย เอฟ ซี ลองคิดดูสิ ก็คือคนคนเขาผิดเนี่ยคุณก็ยอมรับไปถ้าคุณยังดื้อดึงเนี่ยยังไงคุณก็ติดหนักเลยบอกตรง เออ ถูกไหม ที่เขาที่เขาเป็นห่วงเขาบอกเฮ้ยรับสารภาพไปซะ เออมันหนักจะได้เป็นเบา ถูกไหม มันเพราะว่าหลักฐานมันชัดเจนแล้วก็พยานหลักฐานก็มีพยานก็มี ฝั่งตัวเองทั้งนั้นที่เป็นพยานอ่ะนะแล้วก็ฝั่งคู่กรณีแล้วก็ฝั่งผู้เสียหายหลายคนเยอะแยะมากมายมันเป็นผลพวงเกี่ยวข้องกันไปหมด แล้วมันก็ตรวจสอบได้ด้วยมันชัดเจน มันไม่เหมือนอย่างคดีของลุงนี่มันไม่เกี่ยวกันคดีของลุงนี่ถามหน่อยนะครับว่า เออคุณหาหลักฐานได้ไหมล่ะหลักฐานจริงๆจังๆอ่ะเออใครเกี่ยวโยงบ้างแล้วก็ประจักษ์พยานมีใครเห็นบ้าง นี่ไงมันต่างกัน คือเปรียบเทียบกันไม่ได้ <laughs> ถึงคดีมันจะน้ำหนักความ ร้ายแรงมันต่างกันก็จริงอยู่แต่มันไม่ชัดเจนไง เออมันไม่ชัดเจนมันต่างกันไปเปรียบเทียบกับตรงนู้นเอามันมันชัดเจน คุณจะคุณจะปฏิเสธยังไงก็แล้วแต่ เออหลักฐานยังไงก็ชัดเจน ปทุมสิบแปด สิบเก้าองศาเหรออันนี้อันนี้น้อยกว่านะเย็นแอดรู้สึกได้ประมาณสิบเจ็ด สิบหก สิบเจ็ดนะตอนนี้นะ เออน้อยกว่าสิบห้าอยู่ประมาณเนี้ยสิบห้า สิบหกอยู่ประมาณเนี้ยอยู่ในเกณฑ์เนี้ยแอดมีความรู้สึกประมาณนั้นนะ แต่ไม่ได้ดูยังไม่ดูถ้าดูอ่ะจะชัดเลย เพราะเมื่อคืนเนี้ย อ่าตอนใกล้จะสว่างเนี่ยสิบเอ็ดองศา เอฟ ซี ก็คิดโอ้เดี๋ยวโหขดสามผืนน่ะ พับผ้าห่ม สองชั้น เออพับผ้าห่มสองชั้นน่ะถึงจะเอาอยู่ถ้างั้นเอาไม่อยู่ หนาวมากเย็นเย็น คือคือนอนไม่อยากลุกอ่ะ ขดแต่อยู่ในนั้นอย่างเดียว <laughs> เหมือนสมัยก่อนที่มาอยู่ใหม่ๆเลย เอฟ ซี แบบนี้เลย เออเย็นแล้วนั่งเย็นแล้วมันอยู่ลำบาก อยู่ยาก นะก็ว่ากันไปใครทำผิดก็ต้องยอมรับสภาพไปว่าง่ายๆ ถ้าคุณไม่ผิดนะไม่มีใครหรอกจะมากล่าวหาคุณง่ายๆ เอฟ ซี ถูกไหม เออไม่มีใครนะ จะมากล่าวหาอยู่ๆคุณจะมากล่าวหาง่ายๆว่าเอ้ยเนี่ยนะ เออ อ่า คุณผิดคุณก็ยอมรับสภาพไปแค่นั้นผิดก็ยอมรับผิดไปถูกไหมมันจะได้จบ อ่าแต่ถ้าคุณไม่ยอมรับคุณปฏิเสธก็ปฏิเสธไปแต่หลักฐานมันชัดไง เออมีทั้งผู้เสียหายนะครับมีทั้ง เอ่อประจักษ์พยานแล้วประจักษ์พยานเนี่ย เป็นฝั่งเดียวกันด้วยลูกน้องอีกต่างหาก <laughs> อันนั้นเขารับสารภาพไปหมดแล้ว เออคุณจะดื้อดันอยู่ได้ยังไงถามหน่อยมันดื้อไม่ได้หรอกมันดื้อดึงไม่ได้หรอกยังไงก็ต้องยอมรับไป เออ จะไปเปรียบเทียบกับทางลุงเนี่ยมันไม่ได้แหละมันไม่ใช่มันคนละเรื่องกัน เอฟ ซี แอดเชื่อ คนละเรื่อง ว่า มันไม่ใช่แน่นอนแอดเชื่อนะครับ อืม อย่างของแกเนี่ยยังไม่ชัดเจนสักเรื่องเลยนะ นะ เออถ้าชัดเจนแอดก็เชื่อนะแอดก็จะเชื่อเหมือนกันนะถ้ามันร้อยเปอร์เซ็นต์สักเรื่องหนึ่งสักข้อเดียวก็พอ แต่นี่ทุกอย่างก็ไม่เข้า เออจะให้แกรับมันก็คงเป็นไปไม่ได้ถูกไหมล่ะแกก็ต้องสู้หัวจนฝา เออขนาดอันนั้นเขาทำแท้ๆนะ เอฟ ซี ยังชัดเจนเขายังสู้เลย <laughs> เออเขาไม่ยอมรับง่ายๆนะเขาก็สู้สุดขีดเหมือนกันนะ เอฟ ซี สู้สุดขีดเหมือนกันนะเออเขาก็ไม่ยอมรับมันดื้อดึงนะเออไม่ยอม ไม่ยอมก็ไม่ยอมก็ไม่ได้ว่ากันนี่ เอฟ ซี เออไม่ยอมก็ไม่ยอมแต่หลักฐานมันมัดนะมันแน่นนะ แต่ผลสุดท้ายเนี่ย เอฟ ซี เชื่อได้นะยังไงเขาก็ยอมอยู่ดี เออยอมก็หาเงินมาคืนเขาหนักจะได้เป็นเบามันก็ผ่อนไปแค่นั้นเองถ้าคุณยังดื้อดื้อดึงนะไม่มีทางชนะหรอก ก็มันชัดเจนขนาดนั้นมันจะไปชนะได้ไง ถูกไหม เออเอานี่แหละ เอฟ ซี ยังไงก็แพ้ เชื่อได้นะครับยังไงก็แพ้ เออแม่นอกไส้บอกโอ้ยเนี่ย เออจะไปให้เขายอมรับได้ยังไงนู่นนี่นั่นนะเออจะจะไปพูดถึงว่าหลานของเขาเนี่ยยังมีโอกาสชนะ <laughs> เอออยากจะหัวเราะเหลือเกินแหละพูดง่ายๆชัดเจนขนาดนั้นจะบิดยังไงวะ อะ แล้วอย่าลืมว่าคู่กรณีก็ไม่ธรรมดาถูกไหม เออเจ๊แกก็ไม่ธรรมดานะจะบอกแล้วคนที่ทำคดีให้นี่ก็สุดยอดแล้ว บ้านพระอาทิตย์ นะ เออเขาก็สู้สุดขีดอ่ะเขาบอกว่าสุดซอย อ่ะสุดซอยก็จบสิงานนี้ถูกไหมหลักฐานขนาดนั้น ขนาดคดีน้องแตงโมเนี่ยเขายังจะลื้อเลยขนาดโอ้โหหลักฐานหายากมาก เออแต่ความรู้สึกมันฟ้องไง ความรู้สึกมันฟ้องเขาก็ต้องสู้เขาก็ต้องหาหลักฐานหา เอามาอ่าเอ่ยอ้างนะครับเอามา เอามาพิสูจน์ เออเอามาเปรียบเทียบ เห็นไหมเขาพยายามทำทุกอย่างขนาดเขารู้ว่ามันสู้ยากแต่เขาก็พยายามจะทำแต่คดีตรงนี้เนี่ยคดีฉ้อโกงเนี่ยโอ้โหนี่มันชัดเจนยิ่งกว่าชัดเจนอีกสิ หลักฐานแน่น นะ อ่า อะไรนะ เอกสารก็เต็มเอกสารก็มี นะมีเอกสารครบ พยานก็มี เออผู้เสียหายก็มีมีครบทุกอย่าง เอฟ ซี เพราะฉะนั้นเอฟเชื่อยังไงก็ยาก เออ มันเป็นไปไม่ได้ นะมันจะมันจะผิดแตกต่างไปกว่านี้นะ คือหนักเบาเนี่ยเราเข้าใจแล้ว เออแต่ว่าไม่ผิดเลยเนี่ยออกมาขาวๆเลยเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ แอดเชื่อว่ายังไงก็เพราะว่าผู้คนเนี่ยเขาสนใจอยู่คดีนี้ก็ถือว่าประชาชนสนใจ เออมันเป็นบรรทัดฐานเลยนะจะบอกไว้เลย เออว่าทำจะจะเห็นจะจะอย่างเงี้ยจะหลุดรอดตาข่ายไปได้ยังไง อ่าแอดถึงไม่เชื่อ นะ ก็ว่าไป เรื่องนั้นนะครับแอดเชื่อได้นะครับยังไงก็มันเอามาเปรียบเทียบกับ คดีของลุงเนี่ยเปรียบกันไม่ได้เลย อ่าคนละเรื่องคนละอย่างนะ อันนั้นก็ไม่มีหลักฐานคือเป็นการกล่าวหาเอาพูดง่ายๆกล่าวหาว่า เออได้ทำ กล่าวหา แต่ถามว่ามันน่าเชื่อมันก็ไม่น่าเชื่อเพราะมันไม่มีหลักฐานเนี่ย เป็นการอ้างอิงกล่าวหาขึ้นมา เออสมมติฐานขึ้นมา คำนวณคำนวณเอาเอง เออมันอาจจะผิดก็ได้ถูกไหมอย่างแทงอย่างแทงไอ้ อ่าแทงนักมวยเนี่ยเอาง่ายๆ ถูกไหมนักมวยเนี่ย เอ่อน้ำเงินกับแดงเนี่ย เอ้ามันก็ไม่แน่นอนถูกไหมบางทีก็พลิกล็อกชนะเอาคุณคิดว่ามันเป็นต่อ มันก็กลับแพ้ก็ได้ เออเป็นไปได้หมด เออความแน่นอนไงคุณจะไปกะเกณฑ์ได้ไงใช่ไหมล่ะอนาคตไม่แน่นอนเพราะมันต้องใช้ด้วยเหตุและผลใช้หลักฐาน เออ อันเนี้ยมันมันไม่ใช่ เอฟ ซี เอส ดูแล้วยังไงก็ยังไงก็แพ้แอดเชื่อได้นะแพ้ ตอนนี้ก็ได้ข่าวนะครับ ได้ข่าวว่า เออก็ได้ข่าวมานานแล้วล่ะที่เขาก็บอกไปเปยอยู่แล้วนะครับ เอฟ ซี เรื่องเนี้ย เขาบอกไปเปยว่า ว่าเจ้าแม่นะครับ จะเปิดร้านขายของจะเอายังไงแน่ นะ เดี๋ยวก็บอกว่าโกอินเตอร์ฮะเดี๋ยวก็บอกก็จะไปกรุงเทพ เดี๋ยวก็บอกจะเปิดร้านอ่าขายของฝาก เดี๋ยวก็จะบอกว่า อ่าเปิดร้านขายข้าวอาหารตามสั่งนะ <laughs> จะเอายังไงแน่นะเออ เอาให้มันได้สักอย่างหนึ่งนะแอดพูดได้ง่ายโครงการนี้นะไอ้เปิดร้านอาหารตามสั่งเนี่ย อีกยาวแอดพูดได้ตรงๆอีกยาวเพราะอะไรถึงรู้ว่าทำไมอีกยาว อ่าก็เพราะว่าวิมานยังไม่เสร็จเลย ถูกไหม ยังไงก็ต้องมาสร้างร้านอีกถูกไหม เออยังไงก็ต้องสร้างร้านติดกับถนนใหญ่ เออสร้างร้านสร้างเพิงสร้างร้านขึ้นมาก็ต้องใช้งบประมาณ เออเดินน้ำเดินไฟเดินท่อน้ำเดินอะไรมา เห็นไหมมันต้องทำทุกอย่างโอ้โหโครงการนะ อีกนานแล้วงบประมาณอีกล่ะ เอฟ ซี เอางบประมาณมามาทำอ่ะ แอดเชื่อว่าอีกใช้เวลาอีกนาน เอาจริง